ไปต่อกันที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองอันนี้ก็อันเนื่องมาจากยาบ้าเหมือนกัน
ครับ
นะครับเข้าใจว่าเมายาบ้าติดยาบุกเข้าไปพยายามจะงัดประตูบ้านของชาวบ้าน
อืม
นะครับเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงบอกว่าโอ้โหนะฮะถ้าหากว่าผู้คนคนคนนี้งัดเข้าประตูเข้ามาในบ้านได้เนี่ยตัวเองจะทำยังไงแต่โชคดีที่งัดเข้ามาไม่ได้
ใช่ใช่ อ๋องัดไม่ได้งัดไม่ได้งัดเอางัดไม่ได้งัดไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่มีภาพนี้ให้ดูนะครับ เป็นภาพวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่ง
งัดไม่ได้
ในพื้นที่บ้านหนองว่าหมู่ที่หกตำบลชากบกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนี่ยจับภาพผู้ชายคนนี้เป็นวัยรุ่นนะฮะใส่เสื้อสีดำเดินเข้าไปที่หน้าบ้านของชาวบ้านและก็พยายามงัดประตูเพื่อจะเข้าไปด้านในแต่ปรากฏว่าไม่สามารถงัดประตูได้นะครับและก็ถอดใจนะเดินถอยหลังออกมาและก็ไปยืนสูบบุหรี่อยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้หน้าตาเฉยเลยเหตุเกิดเนี่ยตอนเวลาประมาณสักทุ่มเศษๆวันที่สิบเอ็ดที่ผ่านมาท่านผู้ชมที่เคารพล่าสุดนะครับทีมข่าวลงพื้นที่นะครับในวันรุ่งขึ้นเนี่ยไปสอบถามเจ้าของบ้านนางสาวธนัญชาโสภาจันทร์นะครับเล่าให้ฟังบอกว่าในคืนเกิดเหตุเนี่ยเธอเนี่ยอยู่บ้านกับลูกสองคนส่วนสามีก็ไปทำงานปกติก่อนเข้านอนเนี่ยจะล็อกประตูรั้วบ้านเรียบร้อยแต่ก็ยังไม่ทันจะไปล็อกมีวัยรุ่นชายคนที่ว่านี้ในคืนนั้นบุกเข้ามาในบ้านซึ่งตอนแรกเธอก็ยังเองก็ยังไม่ทราบพอตอนที่จะไปกวาดบ้านนะครับไปเจอเศษยาเส้นเนี่ยตกอยู่เอะใจเพราะในบ้านไม่มีใครสูบบุหรี่หรือสูบยาเส้นที่ว่านี้เปิดกล้องดูเนี่ยย้อนไปเนี่ยโอ้โหได้ตกใจมากเลยนะฮะตกใจมากเพราะว่าเห็นผู้ชายคนที่ว่านี้กำลังยืนเนี่ยงัดประตูหน้าบ้านของเธออยู่แต่โชคดีที่งัดประตูเข้ามาไม่ได้นะครับถ้าหากว่างัดมาได้เธออยู่ในบ้านเนี่ยก็คงจะแย่เหมือนกันว่าอย่างนั้นเอาฟังเสียงหน่อยเจ้าของบ้านฮะ
ตอนที่เขามาเราไม่รู้ตัวเราก็เลยไม่ได้ตกใจแต่มาตกใจตอนเช้า <laughs> ค่ะ
ครับ
ตอนเช้าที่ย้อนย้อนดูกล้องอะค่ะ
ครับ
ตกใจว่าเหมือนมีใครมายืนดูดบุหรี่ตรงนี้หรือเปล่าเขาก็จะเดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยตอนกลางวันนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตามในกล้องนี่คือรุนแรงถึงขนาดเปิดบ้านแล้วเดินเข้ามาเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ วันหยุดเราจะปิ้งย่างกันอยู่แถวหน้าบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะนั่งอยู่ตรงไม้หินอ่อน พอเขาเห็นเขาก็จะมายืนมองอยู่ตรงหน้าประตูขนาดแบบว่าคนเยอะๆนะคะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าอะไรเลยเขาก็พยายามจะเปิดรั้วเข้ามา
โอ้น่า น่ากลัวนะครับ อืมครับ
ตอนที่เขามาเราไม่รู้
นี่เจ้าของบ้านนะฮะเธอเล่าให้ฟังเธอก็ตกใจนะฮะ
ไม่ได้ตกใจแต่มาตกใจตอนเช้า
ทีนี้ทีมข่าวก็ไปสอบถามนายประชุมเจริญสุขเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก
ค่ะ ตอนเช้าที่ย้อน ย้อนดู
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นเป็นวัยรุ่นในพื้นที่มีพฤติกรรมในเกี่ยวข้องกับยาเสพติดบางครั้งญาติของผู้ก่อเหตุก็มาแจ้งว่าเวลาผู้ก่อเหตุขอเงินซื้อยาไม่ได้ก็จะทุบทำลายข้าวของในบ้านแล้วก็มีการทำร้ายคนในบ้านอีกต่างหากซึ่งผู้ใหญ่บ้านเองก็ปวดหัวเนี่ยปวดหัวพอสมควรเลยเพราะว่ามีคนติดยาเนี่ยเต็มหมู่บ้านไปหมดว่าอย่างนั้น
อืม อื ม อืม
ที่ผ่านมาก็เคยจับไปบำบัดแต่ก็ไม่มีไม่ดีขึ้นนะแต่นับแต่ว่าจะมีความรุนแรงมากขึ้นว่าอย่างนั้นซึ่งญาติพี่น้องบางคนก็มาต่อว่าต่อขานบอกว่าไปจับลูกหลานเขาทำไมผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องจับไปสิ
เออติดยาไง
อ่าเดี๋ยวฟัง ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านหน่อยครับ
ครับครับ น่าจะติดจนเพี้ยนแล้วคนเนี้ยเพี้ยนหลังๆเนี่ยญาติเขาก็มาวันก่อนก็ ย่าเขาไม่ได้นอนเลยมานั่งตรงนี้ตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่าเขาไม่ได้นอนเลยไอ้เจ้าคนนี้แหละอาละวาด ทั้งคืน
ครับ เป็นคนเดียวกับที่เข้าบ้านเขาเนี่ยนะครับ
ใช่ปีที่แล้วนายมาไหมนี่ก็ให้ไป เอาไปบำบัดก็ได้ไปสองสามคนเอาไปก็กลับมาก็น่าจะรุนแรงกว่าเดิม
ครับ
ไอ้ที่จับไปก็มีนะจับไปไปติดคุกไปอะไรสัก ปีสองปีก็กลับมาก็เข้าสู่ระบบเหมือนเดิมอีก ตรงนี้แหละไม่รู้จะแก้ไขยังไงเหมือนกันส่วนใหญ่ผู้ใหญ่บ้านจะโดน
ครับ
เพราะว่าพื้นที่ แต่คนขายคนอะไรผู้ใหญ่เขาก็ไม่สามารถระบุได้ว่าขายขายนะ
เนี่ยพี่ผู้ใหญ่ก็พูดเหมือนปลงๆนะ ที่ผ่านมาก็เคยจับไปบำบัดนะครับแต่ว่าถูกผู้ปกครองของคนที่ถูกจับมาต่อว่าต่อขานว่าจับลูกหลานเข้าไปทำไมเออเนี่ยจับไปก็ออกมาเหมือนเดิมอ้าวนะครับก็เป็นหน้าที่ของคนที่เกี่ยวข้องก็ดูแลกันต่อไปครับ